วันนี้ผมยืนอยู่กับรถ MG4 นะครับหรือที่เรียกว่า MG4 นั่นเองนะครับ รุ่นสั้นๆเลข 4 นะครับก็เป็นรถ EV ตัวหนึ่งนะครับของค่าย MG หรือ Morris Garage เขานะครับต้องบอกว่ารถ MG นะครับเขาสร้างชื่อเสียงในเรื่องของรถ MPV รถเก๋งรถต่างๆนานาที่เข้ามาประกอบแล้วก็ผลิตแล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย คือเรียกง่ายๆว่าครบวงจรครบทุกรูปแบบจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถ EV นะครับเขาประสบความสำเร็จในตัว MG EP มาแล้วนะครับแล้วก็ MG4 นะครับหรือ MG4 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสวยงามนะครับเพราะเขาออกแบบมาเนี่ยสวยงามเป็นสปอร์ตซีดานแบบสวยจริงๆต้องบอกว่าจากด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้านะครับที่เป็น LED แบบ 3 ตอนนะครับเนี่ยผมให้เรียกว่าเป็นแบบ 3 ตอนเพราะว่าเขาทำเป็น3 Channel นะครับแต่ก็ยังมีเกล็ดครีบออกมาเพื่อกระจายแสงออกมาอีกด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับไฟหรี่ที่เป็นแนวตั้งซึ่งจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้ที่ไหนนะครับ ตัว Air Dam นะครับเขาออกแบบมาคล้ายๆรถสปอร์ตเลยทีเดียวฉะนั้นเวลาพอเปิดไฟเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีความสวยงามและมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ครับไฟเลี้ยวทั้งกระจกมองข้างเองนะครับแล้วก็ตัวของกล้องครับที่ตัวด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ เรียกว่ารวมกันเวลาพอเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังเดินหน้าหรือว่าต้องการภาพที่มัน ทำให้เราทัศนวิสัยเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะประกอบกันขึ้นเป็นรูปภาพทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานรถคันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะยิ่งนะครับด้านข้างของเขานะครับนี่ครับ มันจะมีความสวยงามนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นรถแวนนะครับแต่ว่าก็ท้ายตัดหน่อยๆเป็นแฮชแบ็กซะมากกว่านะครับแต่ว่าจุดเด่นของเขาทางด้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น ครีบนะครับเรียกว่าเป็นสปอยเลอร์แบบครีบคู่นะครับสปอยเลอร์คู่แบบนี้เราจะไม่เห็นที่ไหนนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายของเขาก็จะมีสปอยเลอร์ในตัวแล้วก็มีสัญลักษณ์ MG อยู่ทางด้านท้ายรวมทั้งสัญลักษณ์ MG4 ที่มีคำว่า Electric อยู่ทางด้านขวาด้วยนะครับเนี่ยครับคือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบจริงๆสำหรับรถ EV ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆและมีคำว่า iSmart อยู่ด้วยนะครับเราจะเห็นคำว่าสมาร์ทโฟนสมาร์ททีวี iSmart หรือว่า smart car คันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เรียกง่ายๆว่ามันสามารถที่จะ Connect ตัวรถกับมือถือ Connect ตัวรถกับดาวเทียม Connect ตัวรถกับระบบออนไลน์ทำให้ดูหนังฟังเพลง Entertainment เนี่ยมีความสุขมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการฟังเพลงออนไลน์เนี่ยเขาทำได้ง่ายๆเลยเราไม่จำเป็นต้องมาต่อบลูทูธอะไรกับมือถือเลยเขาก็มีให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับเราก็เลือกฟังก์ชันของเขาได้นะครับ นี่ก็คือ ตัวรถที่ต้องบอกว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ MG4 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็ต้องบอกว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 170 แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 51 กิโลวัตต์อาวนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้มีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 7.5 วินาที top speed แล้วครับทำความเร็วสูงสุดได้ 161 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งระยะไกลสูงสุดนะครับได้ 425 กิโลเมตร จากการชาร์จไฟฟ้าเต็ม 100% นะครับ ความพิเศษของรถไฟฟ้าอย่าง MG4 นะครับ ก็คือเวลาพอเราลงรถไปนะครับ เราไม่ต้องดับเครื่องไม่ต้องทำอะไรเลย ปิดประตูปุ๊บ กดรีโมทปุ๊บล็อกปุ๊บทุกอย่างก็จะ shutdown สวิตช์ทุกอย่างหมดเลยนะครับ ปิดเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ ดับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแอร์ทุกอย่างไฟเฟยดับหมดนะครับ แล้วทันทีที่เราเปิดประตูเข้ามานั่งปุ๊บนะครับ ทันทีที่น้ำหนักตัวกดลงที่เบาะนั่งคนขับปุ๊บรถทุกอย่างก็จะสตาร์ทขึ้นมา ไม่ว่าจะเราเปิดเพลงไว้ ไม่ว่าจะเปิดแอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะ set up กลับขึ้นมา เราพร้อมที่จะใส่เกียร์ D นะครับ เดินหน้าออกไปได้เลยนะครับ ข้อสำคัญคือเกียร์ของเขานะครับ ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ มีสวิตช์หรือว่าปุ่มปุ่มเดียวนะครับ กลมๆ กดตรงกลางเป็นเกียร์ park นะครับ หมุนไปทางซ้ายสุดเป็นเกียร์ถอยหลัง ไว้ตรงกลางเป็นเกียร์ว่าง แล้วก็หมุนมาขวาสุดก็จะเป็นเกียร์ D เดินหน้านะครับ ใช้งานง่ายดายนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดี พวงมาลัยนะครับ จะไม่เป็นทรงกลมจะออกเป็นทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ให้แบบเป็นดูล้ำอนาคตทันสมัยหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า หน้าจอของเขาเป็นแดชบอร์ดที่แบบมีกราฟิกแบบสวยงามมากๆ แล้วก็ตัว touch screen ตรงกลางนะครับสำหรับดู หนังฟังเพลงทิปคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกนะครับ พอเรา สามารถที่จะกด เลือกมาที่ตัวสัญลักษณ์ของนี่ครับ เป็น ตัวโน้ตดนตรีนะครับ พอกดไปปุ๊บนะ เราเลือกที่เพลงออนไลน์นะครับปุ๊บ มันก็จะ ขึ้นมานะครับ เป็นอัลบั้มต่างๆของศิลปิน เราก็กดเข้าไปในอัลบั้มแล้วเราก็เลือกเพลง ก็สามารถฟังได้แล้ว ง่ายดายจริงๆนะครับ สามารถเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบ ขึ้นรถมาแล้วมาต่อบลูทูธกับมือถือเปิดจากมือถือมือถือแบตหมดอีก มือถือเราไปทำอย่างอื่น เราก็ฟังเพลงจากอันนี้ไป เราเหมือนกับฟัง วิทยุหรือว่าฟังเทปคาสเซ็ตอะไรสมัยก่อนเลยนะครับมือถือก็ใช้งานไปตามปกติแยกกันก็ไม่ต้องไปนั่นกันไม่งั้นบางทีเนี่ย เวลาพอเรากำลังฟังเพลงอยู่พอใครโทรเข้ามาเนี่ยรถมัน connect บลูทูธกันอยู่เนี่ยนะครับเสียงมันก็จะดังไปทั้งรถบางทีเรามีคนอื่นนั่งอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการไปรบกวนเขาใครที่ฟังเพลงฟังไปเราจะโทรศัพท์เราก็โทรไปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยนะครับคำว่า MG4 เนี่ยผมรู้ละเขามีที่นั่งจริงๆนะเป็น4ที่นั่งคือจะนั่ง5คนก็ได้แต่ว่าจะมีหมอนรองคอแค่4ที่นั่งที่นั่งตรงกลางทางด้านหลังเนี่ยจะไม่มีหมอนรองคอก็สำหรับเด็กได้นะครับก็ เลยเข้ากับสัญลักษณ์ MG4 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยกว้างขวางใหญ่โตมากๆนะครับวางของได้ใส่ของได้ทั้งที่คอนโซลกลางตอนบนตอนล่างนะครับที่วางแก้วน้ำแล้วก็ตัวนี่ครับ ที่วางของวางมือถือตรงนี้นะครับ ใหญ่มากๆนะครับก็เป็น ตัวของ Wireless Charger เป็นในตัวนะครับ เพดานเขาก็สวยนะครับมี กล่องเก็บแว่นตาแล้วก็มีไฟอ่านหนังสือนะครับนี่ครับคือสวยงามจริงเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาเป็นตัวเบาะผ้าผสมกับหนังแล้วก็ตัดด้วยสีครีมกับสีน้ำเงินสีฟ้านะครับแล้วก็มีสอดแทรกด้วย หนังสีส้มกับเดินตะเข็บสีส้มกับเดินตะเข็บสีขาวสลับกันไปอันนี้คือบอกได้เลยว่าเป็นความสวยงามแล้วก็ตรงนี้ฮะคอนโซลหน้า สวยจริงๆเพราะว่ามันออกแบบเป็นแนวนอนนะครับทั้ง ตัวคอนโซลเองแล้วก็ตัวช่องแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีลายนะครับที่แบบผสมกับโครเมียมแล้วก็หนังทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเขาค่อนข้างหรูหราโอ่อ่าเลยทีเดียวครับรถยังสตาร์ทอยู่นะครับแต่ว่าเสียงเครื่องเงียบมากๆเนื่องจากว่ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับความเร็วความแรงความประหยัดนะครับมาพร้อมกับความเงียบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ MG4 มี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันเริ่มต้นนะครับ 869,000 บาทนะครับ กับตัวท็อปตัวนี้นะครับ 969,000 บาทนะครับลองเลือกดูนะครับว่าชอบใจตัวไหนนะครับแต่ว่ามีความสวยงามด้วยกันทั้งคู่แตกต่างเฉพาะเรื่องของออปชันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ